บอสบอกซ้อไปอยากได้ลูกกี่คน
12คน
คน
12คน
เดี๋ยว มีม
เจ้าของก็บ่ต้องเฮ็ดงานพอดีล่ะ
ไอพอดี12ไปตั้งทีมฟุตบอลเดะ
ให้ได้หางเครื่องทีมหนึ่งโลด
อืม ลูกบ้านเลี้ยงซอยอยู่ดอก
เอ้า จั่งสิบ่ได้ญาดกันตั้งชื่อ
อืม เจ้าบ่เอาตัวสำรองนำบ่บอส
อะไรนะ
อ่า เพราะว่าทีมฟุตบอล
อืม วันนี้แต่งหน้าเองไหมเมื่อวานทำไมได้แต่งหน้าเอง
หนูนอนก็เลยแบบไม่ได้อยากเรียกช่างมาถ้าเกิดเรียกน้องมันมามันต้องเผื่อเวลาแต่ง ก็เอา วันนี้ ก็ขึ้นเวลาเดิมประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอะ
อืม
แต่ว่าเล่นชั่วโมงครึ่ง